อย่านะ
แม่
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Doctor Daddy คุณหมอพ่อลูกอ่อนนะครับก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเวลาที่มีความรู้ดีๆหรือรีวิวดีๆจะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับผมในวันนี้นะครับเราก็จะมาเริ่มที่ episode แรกของพัฒนาการเด็กนั่นเองนะครับเราจะมาดูกันว่าเด็กอายุแรกเกิดจนถึง1เดือนมีพัฒนาการอย่างไรแล้วก็มีวิธีทดสอบพัฒนาการอย่างไรนั่นเองนะครับผมก่อนอื่นนะครับเรามารู้จักพัฒนาการทั้ง5ด้านของเด็กปฐมวัยก่อนนะครับ พัฒนาการด้านแรกนะครับก็คือ gross motor development นั่นเองนะครับหรือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่ก็คือเป็นพัฒนาการเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับส่วนพัฒนาการที่2นะครับก็คือ fine motor development เป็นพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญานะครับพวกนี้ก็จะมีการใช้พวกกล้ามเนื้อมือกล้ามเนื้อนิ้วต่างๆนะครับอันที่3นะครับก็คือพัฒนาการด้านการเข้าใจภาษาหรือ receptive language development นั่นเองนะครับ4นะครับก็คือ expressive language development ก็คือพัฒนาการด้านการใช้ภาษานั่นเองนะครับส่วนอันที่5นะครับก็คือพัฒนาการด้านการเข้าสังคมและช่วยเหลือตัวเองนะครับหรือเป็น personal and social development นั่นเองนะครับงั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับพัฒนาการข้อแรกนะครับของเด็กตั้งแต่แรกเกิดจนถึง1เดือนนะครับในด้านของ gross motor หรือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่นะครับสิ่งที่เด็กจะต้องสามารถทำได้นะครับก็คือเด็กสามารถยกคอนะครับเวลาเด็กนอนคว่ำนะครับก็สามารถยกคอขึ้นแล้วก็หันไปด้านใดด้านหนึ่งได้ด้วยตัวเองนะครับวิธีการทดสอบนะครับเราก็จะจับเด็กเนี่ยนอนคว่ำนะครับในพื้นเบาะธรรมดาทั่วไปนะครับหลังจากนั้นนะก็สังเกตเด็กดูนะครับว่าเด็กจะสามารถยกคอขึ้นแล้วก็หันหน้าไปด้านใดด้านหนึ่งได้ด้วยตัวเองหรือเปล่านะครับเมื่อไรก็ตามที่เด็กสามารถยกคอขึ้นและหันไปด้านใดด้านหนึ่งได้แสดงว่าเด็กมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดใหญ่หรือด้านการเคลื่อนไหวเนี่ยที่เหมาะสมตามวัยนั่นเองครับผมไปดูกันเลยครับวิธีการทดสอบ
ไหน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  อีกครั้งหนึ่งไหม
เดี๋ยวคอยดูนะจะหันไปเอง
โอ้โห หันมาด้านนี้หันมาด้านนี้ โอ้โห เก่งจังเลย
คนเก่งของป๊าป๊าโอ้ยสุดยอด
มาน้อย
พัฒนาการที่2นะครับก็คือพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กนั่นเองนะครับวิธีที่เราจะทดสอบนะครับก็คือการที่ให้เด็กนอนหงายนะครับแล้วก็เอาสิ่งกระตุ้นสิ่งเร้านะครับไม่ว่าจะเป็นของเล่นหรือว่าเป็นลูกบอลผ้าสีแดงก็ตามนะครับมาวางบริเวณตรงด้านหน้าของเด็กนะครับห่างจากเด็กประมาณสัก 20 เซนติเมตรนะครับหลังจากเด็กสนใจแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเคลื่อนอุปกรณ์นี้ให้เด็กมองตามจนผ่านกึ่งกลางลำตัวนะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กสามารถมองอุปกรณ์เหล่านั้นนะครับเคลื่อนผ่านกึ่งกลางลำตัวได้แสดงว่าเด็กมีพัฒนาการด้านกล้ามเนื้อมัดเล็กและสติปัญญาที่เหมาะสมตามวัยนั่นเองนะครับ พัฒนาการที่3นะครับก็คือพัฒนาการด้านการเข้าใจภาษานั่นเองนะครับหรือ receptive language นั่นเองวิธีการที่เราจะทดสอบก็คือการที่เด็กเนี่ยจะสามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้านะครับง่ายๆคือเราให้เด็กเนี่ยนอนหงายแล้วคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละลองพูดหรือว่าพูดด้วยน้ำเสียงปกติเลยนะครับที่ด้านซ้ายบ้างด้านขวาว่าดูว่าเด็กเนี่ยจะมีการตอบสนองที่เหมาะสมหรือเปล่า
อาชีครับ อาชีครับ อาชีครับผม อาชีครับ อาชีครับ
การตอบสนองที่เหมาะสมก็คือเด็กได้ยินเสียงแล้วก็จะมีการสะดุ้งหรือมีการกระพริบตาหรือมีการเคลื่อนไหวของร่างกายนะครับอันนี้ถือว่าเป็นการตอบสนองที่เหมาะสมหมายความว่าเด็กมีพัฒนาการในด้านการเข้าใจภาษาที่ตามวัยนั่นเองนะครับ
อาชีครับอาชีครับ อาชีครับผม อาชีครับ อาชีครับ
อันต่อไปนะครับก็คือพัฒนาการด้านการใช้ภาษานั่นเองในส่วนของเด็กแรกเกิดจนถึง1เดือนนะครับการใช้ภาษานะครับเด็กจะต้องสามารถส่งเสียงอ้อแอตอบสนองต่อเราได้ครับวิธีการทดสอบก็คือให้เด็กนอนลงนะครับหรือว่าให้อุ้มก็ได้นะครับแล้วเราลองพูดอยู่ตรงหน้าเด็กห่างจากเด็กสักประมาณ60เซนติเมตรนั่นเองนะครับก็ลองคุยกับเด็กดูว่าจะมีการตอบสนองด้วยการส่งเสียงอ้อแอได้หรือเปล่านะครับ
ครับกินนมอิ่มไหมครับ
น่ะกำลัง นางจำเสียงได้ อ่ะ อืม
ถ้าลูกสามารถส่งเสียงอ้อแอได้แสดงว่าลูกเนี่ยมีพัฒนาการที่เหมาะสมตามวัยในส่วนของพัฒนาการด้านการใช้ภาษานั่นเองครับผม
อาใจ
อ้วนเลย
เป็นยังไงครับวันนี้ ไหนคุยกับป๊าหน่อยเร็ว
อืม
แม่
อืม
เก่งจังเลย
ส่วนพัฒนาการด้านสุดท้ายนะครับก็คือพัฒนาการด้านการช่วยเหลือตัวเองและเข้าสังคมนะครับซึ่งพัฒนาการด้านนี้นะครับเด็กจะต้องสามารถจ้องหน้าเราได้นาน 1-2 วินาทีนั่นเองวิธีการทดสอบนะครับเราก็ให้เด็กนอนหงายนะครับแล้วเราก็คุยกับเด็กนะครับพูดกับเด็กตามปกติเลยนะครับอาจจะพูดด้วยเสียงต่ำเสียงสูงหรือคุยกันตามปกตินะครับดูว่าเด็กเนี่ยสามารถจ้องหน้าเราได้นานเกิน1วินาทีหรือเปล่านะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กสามารถจ้องหน้าเราได้นานเกิน1วินาทีหมายความว่าเด็กมีพัฒนาการเหมาะสมนั่นเองนะครับไปดูกันเลยครับ
อาชิครับผมอาชิครับ อาชิครับคนเก่งของป๊าป๊าครับ มาน้อย อาชิครับ มาน้อย อาชิครับ เก่งจังเลยจ้องป๊าป๊าได้นานขนาดนี้เลยเหรอครับผม เก่งจังเลยครับอาชิ โอ้จ้องป๊าป๊าเหรอครับ อืม
แน่
จ้องป๊าป๊าเหรอครับ อืม